ข้าวเหนียว 20 บาท ไม้ละ 10 บาทพี่น้อง พี่น้องว่ามันแพงก่อ โอ้ ผมว่าถูกเด้ ทอด สามไม้ 30 ขาดแต่ปลาแดกบองพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่แซ่บ เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เก่ง ย้านมันบ่แซ่บแหม สามไม้อยู่ได้เบิดมื้อเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าประหยัดเด้ อากาศมันเย็นตอนเช้าอะ กินบ่แซ่บ กินจักหน่อยให้มันฮู้ว่ากิน ปากบ่หวานเว้าบ่ม่วนหรอก แต่ล้วนๆ มาจากความจริงใจ ว่าซั่น เพิ่นหมักเนื้อได้นุ่มเลย เนื้อบ่แข็ง บ่เหนียว ถ้าเป็นอิหยังก่อน ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ไม้ละ 10 บาทน้อยๆ เดียว 15 บาท ทุกวันนี้เพิ่นรับมาจากโรงงานมาขาย มาปิ้งขายไม้ละ 12 บาท 2 บาท 13 บาท เพิ่นให้ต้นทุนมาว่าไม้ละ 10 บาท 9 บาท อันนี้ถือ 10 บาทถือว่าได้หลาย วันไหนเพิ่นตื่นเร็ว ตื่นมาทอดเร็วก็ได้ซื้อ ถ้าวันไหนเฮามาเร็ว เฮาก็บ่ได้ซื้อ <laughs> ดึกโพด เช้าโพด เพิ่นตื่นบ่ทัน แม่ค้าตื่นบ่ทัน ซื้อไปหมักทอดเอง มันบ่แซ่บนะ บ่แซ่บคือเขาหมัก บอกง่ายๆ เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ <laughs> ง่ายเนาะ ทำยังไงเนาะ ชีวิตเร่งด่วน จะไปเฮ็ดเองหรอก มันเปลือง คือรถเปลืองซอส แต่ถ้าเฮ็ดเองมันก็ดี ฝึกฝีมือไปนำ ไม่เหลือพอกินบ่เบิดพี่น้อง มันจะไปหนักมื้อเที่ยงมื้อแลงพุ้น ตอนเช้าให้อิ่มกาแฟ โอ้ วันนี้อากาศเย็นดีขนาด พูดไม่ค่อยเก่ง แต่กินหมดหม้อ ว่าซั่นว่า สองไม้ กินหมดเที่ยง จะไปหาน้ำพริก ไปหาลักน้ำพริกเขา บ่มีน้ำพริกกินข้าวบ่แซ่บ ทุกมื้อทุกวันนี่กินหยังปลอดภัยแน่ ขนาดกินหมูกระทะเพิ่นก็เบิ่งฟังข่าว ดูในข่าวมื้อเช้านี่ โอ้ย เป็นตาย้านครับ หมักนั่นหมักนี่ ดองนั่นดองนี่ <laughs> คือเบิดหรอก พอ พอ บ่แม่นประหยัดเลย มันกินบ่แซ่บยามเช้าอะ แต่หมูนี่เพิ่นหมักหอมแซ่บหวาน มันกินบ่ค่อยได้ยามเช้า ชอบเผ็ด มันบ่ค่อยลง ต้องสายๆ สักหน่อย ใส่สองซ้อน สองชั้นพี่น้อง หมด ใส่ถุงไว้ กินตอนเที่ยง จะไปหาลักน้ำพริกเขามาใส่ <laughs> จะไปหาลักน้ำพริกเขามากิน เอานะครับ